การ balance สีเบื้องต้น การ balance คือการปรับแสงและสีให้ดูเป็นธรรมชาติ คล้ายกับตาเห็น จะคล้ายๆกับการปรับ white balance จากกล้อง ก่อนที่จะทำการ balance สี เรามาดูหน้า Color กันก่อนนะคะ ไทม์ไลน์แบ่งเป็น Thumbnail และ Mini Timeline Gallery เป็นที่เก็บ still frame เพื่อใช้เปรียบเทียบช็อต รวมทั้งคัดลอกข้อมูลการเกรดสีที่ทำไปแล้วไปยังช็อตอื่น สามารถสร้างจากภายใน Resolve เอง หรือ Import จากภายนอกเข้ามาก็ได้ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถสร้างอัลบั้มเพิ่มเติมได้ด้วย Viewer เป็นตัวแสดงภาพในตำแหน่ง Playhead ปัจจุบัน Node Editor เป็นโครงสร้างสำหรับบรรจุข้อมูลการเกรดสี และการใส่เอฟเฟกต์ Primary View เป็นตัวควบคุมการสร้างโทนและค่าสีของภาพ บนพื้นฐานของแสง สาม ระดับคือ Highlight Midtone และ Shadow Custom Curve เป็นตัวควบคุมความละเอียดของสีบนพื้นฐานระบบสี อาร์ จี บี และ Luminance Curve หรือเส้น curve ของแสง Scope มีไว้เพื่อแสดงภาพกราฟิก ความสัมพันธ์ระหว่างสีกับแสงเพื่อการ balance และเปรียบเทียบช็อต การ balance แบบใช้เครื่องมือ Auto Balance การ balance แบบนี้ส่วนประกอบในภาพที่เราใช้ต้องมีสีขาวและดำ เพื่อให้กลไกอัจฉริยะของโปรแกรมสามารถคำนวณค่าได้ เครื่องมือที่ว่านี้จะอยู่ใน Color Page หรือหน้าสีด้านซ้ายล่าง ส่วนที่เป็นวงล้อสี เครื่องหมายบวกที่อยู่ใน Lift จะเป็นตัววัดและคำนวณค่าสีดำ ส่วนเครื่องหมายบวกที่อยู่ใน Gain จะเป็นตัววัดและคำนวณค่าสีขาว ให้ประมวลผลออกมาเป็นค่ากลางสีดำและขาว เมื่อเราทำการ Auto Balance เสร็จแล้ว เราต้องมีการปรับแต่งภาพอีกเล็กน้อย เพื่อให้ภาพมีความสวยงามยิ่งขึ้น ทำความรู้จัก Primary View วงล้อ Lift คือวงล้อสำหรับปรับสีในส่วนที่มืดหรือสีดำ และ Master View ที่อยู่ด้านล่างวงล้อ Lift เป็นเครื่องมือใช้สำหรับปรับค่าแสงในส่วนมืด วงล้อแกมมา คือวงล้อสำหรับปรับสีส่วนค่ากลางหรือสีเทา และ Master View ที่อยู่ด้านล่างวงล้อสีแกมมา เป็นเครื่องมือใช้ปรับค่าแสงในส่วนค่ากลางหรือสีเทา วงล้อ Gain คือวงล้อสำหรับปรับสีในส่วนสว่างหรือสีขาว และ Master View ที่อยู่ด้านล่างของวงล้อสี Gain เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับปรับค่าแสงในส่วนสว่างหรือสีขาว วงล้อ Offset คือวงล้อสำหรับปรับสีในส่วนที่เป็นภาพรวม และ Master View ที่อยู่ด้านล่างวงล้อสี Offset เป็นเครื่องมือใช้ปรับค่าแสงในส่วนของภาพรวม สีที่อยู่ขอบวงล้อ คือทิศของสีที่เราจะดันแกนกลางไปในโทนใด สำหรับมือใหม่ แนะนำให้ลองใช้เฉพาะ Lift และ Gain ก่อน เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานความเข้าใจเรื่องแสงและสี เราเริ่มจากการปรับสี gain ให้ยอดเท่ากันก่อน หลังจากนั้นปรับสี lift ด้านล่างให้เท่ากัน ปรับวงล้อ Master Wheel ใน Lift และ gain ให้พอดี โดยไม่จำเป็นต้องขึ้นถึงขีดสูงสุดหรือต่ำสุด ปรับละเอียดอีกเล็กน้อยเพื่อความสวยงามยิ่งขึ้น หรืออาจจะปรับแกมมาอีกเล็กน้อย ทั้งในวงล้อสีและ Master Wheel เมื่อ balance เรียบร้อยแล้ว ส่วนบนและส่วนฐานล่างขอบทั้งสามสี ควรอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่ไม่จำเป็นต้องแตะขีดสูงสุดหรือเส้นบนสุด หรือแตะขีดล่างสุดของกราฟ การสร้างลุคให้งานเป็นเรื่องยาก แต่การต่อเนื้องานทั้งหมดให้ต่อเนื่องกันเป็นเรื่องยากกว่า การ balance สีจึงเป็นเรื่องพื้นฐานที่จำเป็นอย่างมากสำหรับการแก้สี และต้องการให้ฝึกฝนให้คล่องขึ้นไปเรื่อยๆ